เด็กชายธาวินแขมน้อยครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายก้อสไตล์นะครับ วันนี้นายก้อสไตล์จะพาออกนอกสถานที่นะครับ วันนี้จะเดินทางกลับภูมิลำเนานะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ซึ่งจะกลับบ้านเมียนะครับ นี่ฮะ ภรรยาสุดสวยกับตากล้องคนเดียวกันครับ ครับผมเรามีภารกิจจะไปเซอร์ไพรส์ลูกชายของเรานะครับ จะดู react เขาว่าถ้าเจอหน้า เราสองคนจะจำได้ไหมนะครับ เพราะว่าช่วงปีใหม่นี่หลังจาก ปีใหม่มาสงกรานต์นี่ก็หลายเดือนละ เราคอยดูครับว่าธาวินจะ ตื่นเต้นและดีใจไหม เดี๋ยวคอยดูครับ ครับและตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5นะครับ หลังจากเรานั่งรถจากกรุงเทพมาใช้เวลาทั้งหมด 7 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็รอให้ พ่อตานะครับ พ่อตามารับ ตอนนี้อยู่ บ้านหนองผักอ้อมนะครับ เป็นปากทางที่จะเข้าไปบ้านโนนเที่ยงนะครับ เดี๋ยวเราคอยดูนะครับ เจอกันที่บ้านนะครับ ไม่รู้ว่าธาวินตื่นหรือยัง เดี๋ยวไปดูครับว่าธาวินจะจำได้ไหม แม่สวัสดีครับ
ไปไสล่ะ
อาบน้ำล้างมือก่อนนะ
ต้องไปอาบน้ำก่อน
มานี่มานี่มานี่
คือตื่นแต่เช้าแท้แต่หันหน้ามานี่เด้ ให้มานี่ คือตื่นแต่เช้าแท้ <laughs>
เดี๋ยวอาบน้ำก่อนเนาะให้เล่นเนาะ เอ๊ะไม่เล่นไฟแช็กมา ไปพ่อแดงเอิ้นไปใส่นั่นไป เดี๋ยวอาบน้ำแล้วกันจังเล่นน้ำกันกลับไปเอาไปพ่อแดงไป พ่อแดงครับ มาก็จังไหน พ่อก็จ้ะ พ่อก็จ้ะจำได้อยู่บ่
ได้
จำได้อยู่ หอมได้บ่ หอมบ่ได้บ่ไหนเป็นไงหอมมันเลย ฮะ ฮะ แนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรครับ ชื่อหยังนี่
ดูแข็งน้อย
อะไรแขมน้อยนะ ชื่อเด็กชายอะไรครับ
ลูกชายแหมน้อย
เด็กชายแขมน้อยอะไร
แหมน้อย
เด็กชายธาวินแขมน้อยครับ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน กลุ่มกันแล้ววันนี้ <laughs> บอกไม่ใช่กันละอาบน้ำแล้วถ้าพี่ให้เนี่ยอาบน้ำอยู่บัดนี้ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับกล้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทำดีๆ
อ๋อเวททีไรค่ะสวัสดีครับ
หาประเด็น
ครับแล้วตอนนี้เราไม่ถึงบ้านแล้วนะครับเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ธาวินก็ มีใครจำได้ไหม
อะไรเนี่ย
อันนี้ใครแม่คนไหนแม่แม่ปุ๋ยคนไหน พ่อก้อคนไหน
วันนี้
คนไหนคนนี้ชี้ดิ
นี่
คนนี้ ครับผมแล้วตอนนี้ ธาวินก็3 ขวบแล้วเนาะ ครับ ฝากถึงทุกท่านนะครับสำหรับเดินทางกลับบ้านนะครับขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับแล้วก็ เมาอย่าขับนะครับ ใครที่กดเข้ามาดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนายก้อสไตล์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับธาวินมาสวัสดีเร็วมาสวัสดีก่อน
ไม่ได้ดอก
ไม่ได้ดอกสวัสดีครับ